แนวอยู่แนวกินเฮาครับมื้อนี้ เบอร์ ขั่วบักถั่วดินอีกแล้ว ดังไฟครับ ถั่วดินหอมๆ ครับ แบบนี้ มันครับผม ขอมัน บักถั่วดิน รถเกี่ยวข้าวครับ นี่ก็ได้อุ้มหนึ่งแล้ว อันนี้เพิ่นก็กำลังเกี่ยวกันอยู่ครับผม อยู่ริมแม่น้ำซีครับผม แม่น้ำซี บ้านหนองแหน ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ บรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม รอรถเกี่ยวครับ มื้อนี้เฮานอนนากินข้าวป่าคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้หมกมันกับหมกบักถั่วดิน <laughs> เอา หอมครับ หมกมันแซ่บๆ อู้ย บรรยากาศครับผม เนาะ เอาเลย ลงกันไปครับ ครับ ครับ ชันมากครับ อันตรายทุกฝีก้าวครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ความลึกระดับสูงสุด ลึกมากครับ เซนการ์ด ลึกไหม ชันมากไหม ชันมากใช่ไหม เออ ชันมากนะก็สู้ได้ใช่ไหม ไหว ขอเจริญพัฒนานะครับ เกี่ยวข้าวครับ โอเคครับ เดี๋ยวปลาออสครับผม สุดครับ สุดสวยครับ เอาใบเตยครับ กับจันกาของเรา ทางมหาฤโหดครับผม ยอดของต้นกาครับ เจริญพัฒนาครับ เป็นบรรยากาศสุดคลาสสิกนะครับท่านผู้ชมฮะ แบตเตอรี่2ก้อนนะฮะ6จิตนะครับ GS ครับผม ตอนนี้สตาร์ทติดได้ครับพลังงานดี นี่ครับเท่าแก่ของเราครับ เท่าแก่วุฒิครับ โอเคครับ มาแล้วครับ เดินนะ เดินนี้แล้วครับ ลงไปแล้วครับ ทางแรกสุดชันนะครับ โคตรน่ากลัวอันตรายครับพี่น้องครับว้าว ว้าวว้าวไหวปะเนี่ย ได้ปะเนี่ยโอ้ โอ้ หลังคาครับหลังคาครับ โอ้ โคตรบาดเสียวนะครับพี่น้อง ใบเตยเราทำได้ทุกอย่างนะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศกินข้าวกินน้ำนะครับ เซียนเกี่ยวครับ
มีอะไรก็กินไปตามนั้น
แม่นครับ
คั่วถั่วดิน
ฮ้อนเด้อ ฮ้อนเด้อ ถั่วดินผมขั่ว เฮ้ย สุดยอดครับ บรรยากาศดีๆ เซียนก๊อฟครับ เซียนก๊อฟ มา โอ้ ถุงย่ามนี่ ถุงย่ามวิเศษเลยเนี่ย <laughs> ฮะ ถุงย่ามวิเศษครับ
ขาดอย่างเดียวจะช่วงเนี่ย
ขาดยัง น้าเป็กเด้อ เออ โอ้ บ่แม่น น้าเป็กละเซาโดนแล้ว สารเคมีเนาะ <laughs> อ๋อครับ
มา มา มา
กินข้าวกินน้ำนะพี่น้อง บ่มุมทอดไก่อันยังก็ในตำนานอีกแล้ว รู้ล่ะ กิน อันนี้กินมันเบิดไปก้อนบักใหญ่นึงแล้ว นี่สุดยอดบรรยากาศครับ เออ อีพ่ออีแม่ข้าวเหนียว
ฮะ
บ่หลายดอก อยากว่าบ่ได้
เอ้า ผมว่ามันเบิดแล้วบ่แม่นติอันข้าวเจ้าแบบนี้ โอ้ ข้าวเจ้าในตำนาน
หัวนุ่มรักเนาะ
หากินยากเลย
นี่ก็
ข้าวเจ้าอันละ หากินยากเลย
บ่ ข้าวมะลิอันที่เฮ็ดไว้นี่ขายอย่างเดียวเด้อ
เอาไว้ป้อมหญ้าบ่หนาเท่าไหร่ดอก เพราะว่าเราได้สับเงาออก โอ้ อันนี้มีแต่ตัดเครื่องอย่างเดียว
ข้าวเหนียวไหม้ฮ้อนๆ พี่น้อง ปิ้งมีไข่บ่ครับ
ไข่บ่มี มีไข่หำ
จำได้บ่เนี่ย โอ้ เซียนปอก โอ้ เซียนปอก บ่ทันได้ออกยูทูบนะหมู่เด้ <laughs> เซียนปอกครับ หาปูหาปลาอยู่ในแม่น้ำซีครับ ใส่ดงใส่ดาง
คนเดียวก็ไปว่าต้องมีลม
แม่น เอา
ตำรวจบ่ย่านแม่นบ่
นี่อีกแล้ว
ย่านแต่ลม
ย่านแต่ลม บรรยากาศดีๆ เฒ่าแก่กัด
ครับ ครับ เนี่ยกูคือเอาซ้อนไทยมาให้เนาะ
สุดยอดบรรยากาศครับ
เนี่ยซ้อนลาว
กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นบรรยากาศดีๆ ครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เอ้า อีหยังเนี่ย
ครับ มันไข่ปลาวะ
ส้มไข่ปลา ฮือ อู้
มากินข้าวไหม
ไอ้วุฒิเรามักอันนี้ไหม เฮีย เซียนวุฒิเรามักอันนี้ เฒ่าแก่วุฒิอะ ทอดไก่ อย่า มาผู้เฒ่ากินข้าวยังครับ มา มา นั่งกินนำกันนี่
บ่ อันของไอ้ปัญญา
โอ้ ต้มไก่บ่
ต้มไก่เอาแต่น้ำหมู
เดี๋ยวอันให้น้อยนี่
หลายเติบเลย ปีกายของหมดก็
บ่มีอันของเราอยู่นี่
นะครับ กินข้าวกินน้ำนะครับ
หลังบ้านไป
ผู้ใด
เนี่ยอยู่เนี่ย
ของผู้ใด
หาข้าว หาข้าวแล้วเด้
เออ ของมีบ่
โอ้ มาครับ ไปหาข้าวให้ปลาโกนครับ
เก็บไปเก็บ
โอ้ย กินข้าวกับลูกกับหลานเด้อ อยู่ตลอดปลอดภัย มาครับ กินข้าวกินน้ำนำกัน
คนนี้เราอันเดี๋ยวเรา
เปิดให้รถ
เงินขวดหนึ่งรถ เป็นขวดรถ
อีนอนหลับก่อนนั่นแหละ
บรรยากาศกินข้าวกินน้ำ เซียนนี่ก็เซียนเกี่ยว
พักแหนมมันมาก่อน
ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ไปบ่ฮอดไสก็ได้
ก็มากิน
พิเศษเหรอ เราเอากลับบ้าน
เออ
เอา โอ้ ข้าวเหนียวไหม
ที่กินเพื่อเกี้ยง
เอากินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะ
มันข้าวหมูน้ำ
เอา จ้ำ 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 จ้ำเนี่ย
ขายข้าวขายน้ำมันโดนแล้วแม่นบ่
นี่ สมเมียงปลา
เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวนี้
เจ้า
แก้วด้วยนะ
ขอโทษ
เดี๋ยวไป
แก้วอยู่หน้ารถหกล้อนะ แก้วไป กึบด้วยไปเลย
เขาเจ้ามาเห็นไหม
เอา
ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเรา
นี่คนไหนด้วย เอาก่อน
โอ้ พี่ดอนก็ถูกกันเนาะ
อันนั้นสันโคกด้วยนะ
แม่น
อะไร ต้มไก่สุดยอดเลยว่ะ
รถก็ผิดแล้วเนื้อผม
เออ รถไฟดอน
อ๋อ
เจ้าของ อ๋อ พี่หลง
รถเพิ่นสุดยอดเด้ รถเพิ่นสุดยอด เอาอันนี้ข้าวเจ้าในตำนานสิเนี่ย
ตามอากาศมันก็กินนี่แหละบ้านมันนั่นว่า
เด้อ
นวลของเราเฮ็ดของแม่เหรียญดิ
นี่ก็เขามารีบขายอย่างเดียว นี่ น้ำบักตุ้มครับ เอา มีแน่อย่างน้อยเด้อ เด็กเข้ามาเนี่ย
เออ เฮ้ย เจ้าพายติบเข้าไป เจ้าไปเลย
นักกินจะไปกินข้าวเลยนักกิน
เอา น้ำบักตุ้ม น้ำบักตุ้ม
ให้กิน
เดี๋ยวมันไป พอไปดังไฟวัดนาไฟผม
เป็นบรรยากาศที่สวยพี่น้อง
โอ้ จี่ข้าวใส่ไข่ก็กินเนี่ยจะพุ่นละ
ถอยลงไปเอา ไปเลี้ยวรถ ลงไป
บรรยากาศดีๆ ครับ
ตีกวกเดี๋ยวเรารู้เรื่อง
นี่ครับ
ไปไปพูดไปดังไฟถ่าเขาจะ
จักสิรวยจักสิจนอยู่จังซี่แหละครับพี่น้อง เซียนเกี่ยวก็ได้ ชีวิตรถเกี่ยวข้าว เอ้า เอ้า บักพริกหยวกอะ บ่าวท้าวแล้วกินหยังก็ กินบักกัน เอา จักคำเนาะ กบเนาะ เฮ้ย ใจบ่กล้าเว้ย
โอ้ ไหวเท่าไหร่ก็เกี่ยวเท่านั้นแหละครับ
เอา ถามกันแล้ว
ผมว่า
เกี่ยวผู้เดียวครับ บ่มีคนเปลี่ยนเมื่อย น้ำมือเก่าก็เบิด
แม่นแล้วเนาะ แล้วนี่ก็ แล้วก็หมกบล็อกนี่
ไปตำนาน
ของพ่อน้อย
ทอดไก่ในตำนาน
บ่ทันกันค่ะ ตีกัน
เช้าค่อยเกี่ยวก็ได้
ทอดไก่ในตำนานครับ
เพราะบ่นี่
ครับ ผมโทรถามแล้วก่อนว่าขึ้นมาเก็บทีหลังเฮ็ดจังได๋ เดี๋ยวจะให้เกี่ยวออกไปก่อน
เอา
โทรถามเราดีๆ กันครับ
ถามรถ
ครับ
สันกัด
เขาจะก็เว้ากันอยู่
ผัดหมู
ครับ นี่ได้เข้าใจกันนะ
โอ้โห อายอยากอาย
<laughs> อยากอาย เอา ต้องอายดอก
อยากอาย
อยากอายหยัง
ถ้าเจ็บเขาที่นี่เขาร้อย
กินข้าวกินน้ำ
คือกันเนาะ
ครับ อายอยู่เด้บัดนี้
อ๋อ พูนละ
ปลาเป็นพันหมดเลย
ไหน
นี่
คือกันไข่คาร์มอนเนี่ย แซลมอน แซลมอน
คาเวียร์ไหม
คาเวียร์เจ้ สุดยอด โอ้ แป๊บนึงครับ แป๊บนึง แป๊บนึงพี่น้อง โอ้
เพราะจะเป็นรถเหล็กไทยอยู่นะ พี่พงษ์ด้วย
ครับ
ของพ่อแถวนี้
ที่เรื่องไฟจี้ไข่ถ่าว่าอยู่พุ่น
แล้วไข่มาแต่ไส ไข่ไปน้อมเดี๋ยวสั่งหาเดี๋ยว
มีการกินข้าวกินน้ำ พี่น้องป้องปาย
โค้งงัดขึ้นมาจากในน้ำ
จะไปจี้
ต่อเจ้าต่อ
ต่อมันโค้งงัดขึ้นมาแล้วฮากอยู่นะ มันเป็นตอ มันเป็นฮาก ฮากมันงัดขึ้นมาแล้ว
พี่น้อง ไอ้เซียนเกี่ยวเพิ่นกินข้าวกินน้ำให้สะดวกสบายอะ เอ้า ต่อไปก็จังซั่นละครับ
ที่แรกใน
เห็นบรรยากาศดีๆ ก็กินข้าวกินน้ำนะครับผม เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็กินข้าวกินน้ำนะ
มันเลยวะ
เห็นบรรยากาศดีๆ นั่นบ่ เซียนปัก แม่นครับผม โดนๆ เทื่อเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนี่ยเนาะแบบนี้ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง แต่หากกินข้าวนี่มีตลอดละ เพราะว่าเฮาหว่านแหตลอดครับ ไป บรรยากาศสวยๆ ครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เพชฌฆาตฝั่งชี ชี ชี